เมื่อวานนี้ผมรู้สึกปวดหัวหนักมากไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็เลยทำการรีบนอนไวๆให้หายดี ตื่นขึ้นมาตอนเช้าตีห้าครึ่งผมก็ได้พบกับสิ่งนี้ตอนที่ผมเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา To raccoonza How to เอาชีวิตจากพี่โดปลดล็อกพี่โดจะมาวิ่งมาดุยดูดรุน เว้นแก้เบื่องับพี่นิวโอเคครับผม ก็คือน้องหญิงกี้ซ่าส่งมาให้ก็รับรับไว้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ตอนแรกว่าจะเล่นอีกเกมหนึ่งแต่คิดว่าไหนๆเกมนี้ก็เข้ามาในคลังเราแล้วเขาส่งมาให้แล้วเล่นเลยก็ได้นะครับผมให้มันจบกันไปนะครับผม มาก็สวัสดีทุกคนแล้วกันนะครับผมอยู่กับยามเช้าสดใสอย่างนี้กับเกม Protein for Muscle เห็นกล้ามมาแต่ไกลดัง background ด้านหลังมันก็สังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วว่าต้องเจออะไรกันแน่เอาว่าเรากด play แล้วจบกันไปในวันนี้เลยนี่นี่ไงเห็นแล้ว มันเด่นออกมาแล้วนี่ผมต้องหนีหนีพวกนี้ใช่ไหมเนี่ย เอาว่ามาลองก็ได้ง่ายๆก่อนนะผมดูแนวเกมคร่าวๆนะผม ให้ตามหา protein ลับยี่สิบอันนะครับโอเคได้ครับอันนี้คืออะไรนะมันมีขนขนเส้นๆอะไรขาวๆเนี่ย อะไรอ่ะผมเห็นขนบางอย่างข้างล่างนะผมอาจจะเป็นแค่เงาสะท้อนของความมืดมิดก็ได้มืดจังเลยเนี่ยเดี๋ยวนะนี่คือทางเดินห้องอ๋อนี่คือไฟสะท้อนแบบบนด้านพื้นเหรอเนี่ย โอเคแล้วเราเป็นใครทำไมต้องหา protein เราเป็นนักกล้ามด้วยเนี่ยเราคือนักกล้ามนะผมเราต้องบอกว่าตามหาอาหารฉุกเฉินของเรานั่นเองนะผมประเด็นคือมันมืดเกินไปป่ะมีไฟโอเคออกไฟฉายมีไงคลิกขวาไฟฉายอ๋อเปิดไฟฉายได้นะผม แล้วเราทำไมต้องมาทำการ หา protein ในที่แห่งนี้กันแน่เนี่ยนี่คือที่ไหนกันแน่ โรงเรียนเหรอเนี่ยโอ้เป็นหลุนโลกเออข้างนอกมันจะเป็นแบบซากบางอย่างนะผม คือตอนนี้ผมเห็นเกมผีโรงเรียนบ่อยไงผมรู้สึกอินกับผีโรงเรียนเหลือเกินนะผมช่วงนี้ หลายเกมมากโรงเรียนโรงพยาบาลอุ้ย มันแน่ มันอะไรวะเนี่ยพี่โต มีโอมีเขินได้โออะไรมันมีหัวนมเรืองแสงได้ด้วยครับผมเห็นตายเลยจบเลยเหรอหน้านี้โอเคเนี่ย protein นะเนี่ยโอเคเก็บแค่เก็บ protein ที่ตั้งอยู่แล้วก็เอาไปแดกง่ายๆนะโอเคโอเคไม่ต้องคิดอะไรมากนะผมเนี่ย protein protein โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วเกมเข้าใจเกมแล้วครับผมเข้าใจเกมแล้ว สมมติคือโอเคเริ่มตื่นแล้วเนาะตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเกมอย่างนี้ทำให้ผมแบบว่าตั้งยามเช้าได้หรือเปล่าก็คิดว่าน่าจะได้นะผม สดใสแล้วก็ไม่ได้เห็นกล้ามกล้ามที่แบบแน่นปักๆนะผมวิ่งมาหาส่วนก็วิ่งไม่เร็วมากเลยแบบ easy ผมว่านะผมแล้วก็ยังพอหนีได้ถ้าเกิดเรารู้ทางแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันไม่เซอร์ไพรส์เกิดว่าข้างหลังอะไรเงี้ยเข้าข้างหลังอะไรเงี้ยมันจะตุยได้อาจจะมีตุยนะผมก็คิดว่าน่าจะไม่ยากเท่าไหร่นั่นเองนะมีอยู่มีอุปกรณ์นักกล้ามมากมายนะผมเต็มเลยถือว่าคือต้อง เนี่ยเติมตามทางก็เก็บเก็บไปนั่นเองนะผมกด collect ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้ววิ่งหนีกล้ามที่อาจจะมีมาได้ทุกเมื่อผมกลัวมันจะโดนทางตันไม่รู้อะแล้วก็ มีห้องน้ำด้วยโอ้โหห้องน้ำคนมาไม่ในห้องน้ำมีเหมือนคนยงคนยาเต็มเลยนะผมห้องน้ำตันเหรอเนี่ยโอ้ไม่โอเคแต่มีอยู่โอเคมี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 เก็บได้อยู่นะผมอย่าเข้ามาตุ๋ยเรานะที่นี่ที่นี่ไม่เหมาะที่จะให้ตุ๋ย <laughs> ที่นี่มันแหล่งตุ๋ยนี่หว่าไม่เอาดีกว่าไม่อยู่แล้วโอเคห้องน้ำเมื่อกี้ห้องน้ำหญิงเหรอโอเคไม่น่าถึงไม่มาห้องน้ำชายแต่ห้องน้ำชายก็ไม่น่าเข้านะ <laughs> แต่ห้องน้ำชายก็ดันมีมีพวกขวดวันนี้ด้วยโอ้ my god มีเนี่ยโหตั้งอยู่สามขวดอันนี้เดี๋ยวปัก โอเคโอ้โห นี่มันแหล่งตั้งเลยนี่หว่าทางตันนี่น้องกลัวเริ่มกลัวแล้วเริ่มระแวงแล้วตรงไหนมีไอ้ไม่ใช่รุ่นพี่ดิ <laughs> รุ่นพี่เฉยจะบอกรุ่นพี่นะผมไปถึงจะมีนักกล้ามพี่โตหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าเราวิ่งเร็วๆผมว่ารีบผ่านไปนะเหมือนกันนะรู้สึกเชี่ยวชาญมากนะในการเล่นตอนนี้ก็คือสิบเจ็ดอันแล้วสิบเก้าแล้วว่ะสิบเก้าแล้วโอเคโอเคโอ้เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสุดท้ายแล้วเห็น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 แล้วมันเด้งมันเด้งมาแล้วอะมันเด้งมาแล้วโนเฮ้ยเหนื่อยเหรอเหนื่อยเหนื่อยได้หรอโนไอ้บ้าอย่าเหนื่อยกว่านี้อะไรวะเห็นเมื่อกี้ข้างหน้าใช่ไหม ไม่ แล้วหนีมันยังไงให้แบบรอดที่แบบว่าไม่เหนื่อยอะแล้วเหนื่อยอะเมื่อกี้นะคือเราเห็นพี่โตวิ่งมาแล้ว แบบวิ่งไม่ออกเลยอะ ยังไงอะหรือต้องค่อยๆวิ่งเหรอวิ่งแล้วก็หยุดนะโอเคห้ามต่อเนื่องกันใช่ไหมเนาะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาว่าเมื่อกี้ก็แบบเกือบผ่านแล้วผมดีใจมากนะเมื่อกี้ว่ารอบแรกผ่านจะได้จบจบคลิปนี้ไปได้อะไม่จบครับผม <laughs> มันมันรู้มันมาตอนที่มีเสียงนะผมมีเสียงแบบตึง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 อะไรก็มีแสงมาโอเครู้แล้วเราต้องค่อยๆวิ่งค่อยๆปล่อยผมมานะผมเราลองเชื่อในสิ่งที่เราคิดแล้วกันนะผมผมไม่ชัวร์ <laughs> มันดันมีเหนื่อยได้ไม่รู้มีเหนื่อยได้อะแกโอเคมาทางเดิมนะผมรู้สึกว่าปริมาณเท่าเดิมนะผมจุดที่ drop น่าจะอยู่ที่เดิมๆด้วยน่าจะ easy นะผมนี่ไงเห็นไหมอ่าเรารู้เราเชี่ยวชาญเราแม่นเหมือนจับบางนะผมโอเคเนี่ยสิบเก้านี้โอเคโอเคโอเคเหมือนเดิมเป๊ะนี่ไงไหมผมใช้เวลานาทีกว่าๆนะผมในการมาถึงนี้เหมือนเดิมนะโอเค ผมได้ยินเสียงอยู่วะ ได้ยินเสียงแล้วอะ โอเคโอเคนี่ไงสุดท้ายที่ผมจำได้เนี่ยเมื่อกี้เห็นตรงนี้นะผมโอเคครบแล้วนะผมเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยไปทางเข้าเมื่อกี้นะผม go to entrance ได้ครับไม่อยู่แล้ว <laughs> ไป end ดีกว่าขอ end ติดมาเลยดีๆนะผมเรียบร้อยเร็วมากโอเคที่สองสามเจ็ดแล้วนะผมคือเราเร็วโคตรแล้วเราไม่มีชื่อขึ้นมาเหรอ อยู่ผมไม่ได้ตั้งชื่อตัวเองโอ้เร็วว่านี่คือ first play ของผมนะผม คือโคตรไวคือการหนีพี่โตไวขนาดนี้คือต้องเกลียดมากๆแน่ๆนะผมรู้สึกว่า option จะมีเนี่ยตั้งชื่อได้นะผมว่าตั้งชื่อว่าอ่าไอโตแล้วเราลองปรับเป็น hard บ้างดีกว่านะผมสักหน่อยหนึ่งหน่อยก็ โหสี่สิบเลยเหรอ โอ้ my god คือโอเคโอเคโอเคผมว่ามันก็ยากกว่าเดิมเท่าไหร่หรอกมันก็แค่ปริมาณมันจะมีเยอะกว่าเดิมนั่นเองนะผมมันจะมีห้องห้องอื่นเพิ่มเติมอะไรเงี้ย เฮ้ย เฮ้ยหัวนมเรืองแสงมันมาแล้วแล้วมันหนียังไงอ้าว มันมันรู้สึกมันเริ่มเรื่องกว่าเดิมมาด้วยประเด็นประเด็นคืออย่างนั้นแล้วประเด็นคือสงสัยว่ามันเวลามันเจอพี่โตถ้าเกิดว่าเราหนียาวๆมันจะหนียังไงได้อะ คือ นี่เสียงปะ ที่นี่เสียงมันมันมันเกิดใกล้ๆด้วยซ้ำอ่ะตอนนี้มันตึงไหมใกล้ๆ ผม ไม่ไว้ใจตัวเองด้วยไม่ไว้ใจว่าตัวเองจะเคลิ้มเคลิมเฮ้ย เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าชิบะแล้วโอเคโอเคโอเคอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสองตัว เฮ้ยเดี๋ยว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  ว่ารอบนี้พี่โตมีสองคน เอ่อคิดว่า เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยตรงเนี่ยยังไงอะยังไงวะ hard นี่มันทำยังไงอะ hard นี่มันเล่นได้ด้วยเหรอ คือมันเริ่มมาก็ยากแล้วแหละแล้วผมทำไมไหนเนี่ย เออปิดไฟได้ปิดไฟโอเค เนี่ยมันก็มาอยู่ดีผมทำไงแล้วมันมีนมเรืองแสงนี่คืออะไรวะ อ๋อหรือว่าเราเหยียบนี่ปะ มันเลยมันเลยมาตามเสียงที่ว่าเราเหยียบของที่ไม่ควรจะเหยียบอันเนี้ยมันแบบกดเราก็ได้ที่เราเหยียบของเล่นของมันเนี้ยเฮ้ยมันแดงอะ แต่แต่มันไม่มีเสียงโอเคโอเคโอเค อ๋อแต่มันไม่วิ่งไม่วิ่งโอเคโอเค ย่อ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 โอเคโอเค อ๋อเป็น stealth เกมแทนนะผมว่าอ๋อ เราต้อง stealth นะโอเคถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะที่มัน มันจะมาแล้วเราต้องห้ามเหยียบพวกเอ้ยโอ้พวกนี้ไง get แล้ว get แล้ว get แล้วถ้าเริ่มเห็นแสงก็มันจะเริ่มแบบว่าอยู่ในระยะการไล่ล่าสินะโอเคอ๋อเป็นเกมของจริงคืออย่างนี้อ๋อผมไม่นี่ผมไม่รู้ไงว่ามันต้องหลบ เฮ้ยโอเคโอเค มันก็เห็นโอเคถ้ามันเห็นน่าจะจบเลยผมว่านะผม โอ้โหดูนะเดี๋ยวนะ มีผ้าใหม่ด้วยเหรอ แบบมียูรูทด้วยนะครับผมคุณเสียตุดแล้วอะไรอย่างงี้โอ้ my god โคตรดุดันนะเกม แต่คือต้องห้ามให้เห็นเลยอ่ะคือเกมไม่ใช่เกมวิ่งอ่ะวิ่งไม่ได้ไงเพราะผมในที่ลองแล้วผมวิ่งแล้วมันไม่หนีไม่รอด ซ่อนก็ต้องซ่อนอ่ะให้ได้แบบแน่ๆ คือยากจริง เห็นแล้วจบเลยนะผมคุณจะเสียสิ่งทันทีแน่นะผมเพราะงั้นห้ามให้เขาเห็นเด็ดขาด ไม่งั้นสิคุณจะหายไป อาจจะอาจจะเห็นแต่หูแดงแดงแดงเห็นได้บ้างนะถ้าเกิดว่า เรื่องอะไรเดียไม่รู้เหมือนกันนะผมอาจจะบางจังหวะซ่อนได้ถ้าเกิดว่าเราหนีมาไกลพอนะผมแต่คิดว่า อุ้ย จะหันหลังไปเนี่ย มันเห็นแน่อะไรวะเนี่ย ถ้าดูหน้าใกล้ๆโคตรน่าน่าเกลียดน่ากลัว เราควรจะไปทางอื่นนะผมว่าโอเคโอเคโอเคประเด็นคือมันเหมือนเกิดมันเกิดตรงเนี้ย <laughs> คือเออเราอยู่ห้องนี้ปั๊บเราตอนตอนขาไปที่อื่นน่ะต้องไปตรงจุดด้านหน้าแทนแล้วกันนะผมลองเปลี่ยนใหม่เหมือนมันเฝ้าตรงนี้ทางนี้มันแบบว่าไม่ยอมไปที่อื่นเลยอ่ะ <laughs> มันติดใจตรงนี้มันหมดแบบยาวๆนะผมเราเห็นแสงนี้รัวๆแสงที่แบบว่าไร้ทางออกที่จะไปต่อ เนี่ยปะเอาไม่มาเหรอ โอมาเนี่ย หลบได้ปะอ๋อหลบได้นี่ไงโอเคโอเคโอเค แน่ที่ผมว่าคือถ้าเรามาไกลพอประมาณสองมุมสามมุมจะหลบได้นะผมเพียงแต่เราก็ไม่รู้ดีๆว่ามันจะไปเมื่อไหร่กันแน่มันจะมาทางเดิมเปล่าก็ต้องรีบรีบย่อออกไปนะผมจากจุดที่โตนี้ แล้วหวังว่าออกประตูหน้ามันจะไม่เห็นถ้าเห็นก็จบผมว่านะผมเพราะว่ามันจะต้องซ่อนทีหนึ่งก็โอเคหลังประตูน่าจะได้ผมว่านะผมใช่ไหม โอเคไม่อยู่แล้วโอเคโอเคผมไปฝั่งขวานะโอเคผมเปลี่ยนวิธีเล่นใหม่ตอนนี้นะผม <laughs> ผมรู้สึกเริ่มเข้าใจเกมแล้วก็ นี่คุณเข้าใจเกมนี้นะผมไม่ควรเข้าใจเกมนี้ เข้าใจก่อนเดิมมากขึ้นก็รีบๆผ่านๆไปรีบๆจัดการหยิบหยิบของพวกนี้มาแล้วโดโดเก็บ protein ไว้ในความมืดมิดอย่าให้โดนไอ้พวกนี้ไงมันมีวาง ของเล่นพี่โตเยอะเลยนะผมวางไว้เต็มมากๆผมต้องบอกว่าไม่เหยียบโดนไม่โดนล็อกล่อผมเห็นตรงนี้ด้วยมีโอ้โห น่าจะมีสี่สิบแรกผมว่านะผมแต่ เฮ้ยเฮ้ย มันรู้ป่ะเนี่ย โอ้ โอเคไม่มันรู้ได้อะไรอุตส่าห์หนี โอ้โหนมเรืองแสงนี่ทุเรศมาก เออยากเกินน่ะ ตอนเล่น easy ไม่เห็นต้อง stealth งี้เลย คือถ้าเกิด stealth มีจุดปลอดภัยที่ซ่อนได้ก็ดีโอเคใต้โต๊ะซ่อนได้นะเมื่อกี้แต่ลืมซ่อนใต้โต๊ะนะผมโอ้เดี๋ยวไฟเห็นเรืองแสงข้างหน้าใจเย็นครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เนี่ยโอเคต้องจำจุดดีๆแล้วก็ต้องค่อยๆ stealth ผมว่านะผมโอเคโอเคโอเคที่ผมตั้งใจเล่นกันอยู่เนี่ย <laughs> ไม่น่าเชื่อ โอเคผมตั้งใจให้มันผ่านๆไปจะได้ไม่มีอะไรค้างคาใจนะผมเว้นแต่ถ้าเกิดค้างมากไปก็ค้างๆไปก็ได้ผมไม่ไหวแล้ว <laughs> ผมก็ไม่ไหวบางทีเหมือนกันนะ การเล่นแบบอุ้ย ข้างหน้ามาแล้วโอเคโอเคโอเค ผมแค่กดเก็บไม่ได้เท่าที ไม่รู้โอ้โหแสงใกล้มากอย่าอย่ารู้ อย่าเดินต่อดิ แช่ เห็นบอกว่า ฮัลโหลมีฮัลโหลด้วยว่ะเพิ่งรู้มีฮัลโหลด้วยเดี๋ยวนะอ้ามันรู้โอ้ เกมมันทุเรศจริงส่งเกมบ้านอะไรมาให้เนี่ย ตื่นเลยตอนนี้ตื่นเรียบร้อยแล้วนะผมตื่นเต็มที่แล้วแล้วผมว่าผมจะยอมแพ้ดีกว่า ผมจะเล่นอีกไม่ได้กี่ตาแล้วผมจะ ยอมแค่นี้พอก่อนที่ผมจะเสียสิ่งกว่านี้ผมรู้สึกว่าผมทุกครั้งที่ผมกดพลาดผมตายผมรู้สึกสิ่งผมหายไป แดงแล้วโอเคทางนี้แดงแดงแดงโอเคเราไปทางข้างหน้าใหม่นะผม ผมไม่กล้าวิ่งซ้ำตอนนี้นะผม วิ่งเอาแค่ตอนที่แบบว่าเจอพี่โตแล้วหนีพอนะผมหวังว่าผมจะไปทางทางที่ไปแล้วปลอดภัย อีกตอนนี้แล้วถูกทางแล้วกันนะผมไม่โดนพี่โตตุ๋ยแล้วกันนี่ทางนี่ห้องน้ำเหรอโอเคโอเคโอเค อาจจะมีเก็บ protein เพิ่มไม่มีโอเคมามาตันฟรีนะผมมาเสียเวลาฟรีๆได้ครับไม่เป็นไรครับผมผมให้อภัยครับ ให้พี่โตแล้วทั้งใจและก้นโอเคก็มีเนี่ย protein อื่นที่ไม่ได้เก็บโอ้โหเยอะเลยเนี่ยตามตู้โอ้โหเยอะจริงเมื่อกี้รอบแรกเราผ่านมาเราไม่ไม่สังเกตเห็นเพราะว่าเรารีบนะผม เฮ้ย ยินเสียงยินเสียงยินเสียงพี่โต อย่านะ อย่านะ ไม่รู้ตรงไหนมีพี่โตบ้างนะครับผม ผมรู้สึกกลัวๆจังเลย กลัวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง มันรู้ได้ไงอ่ะ ผมอยากเล่นโหมดนี้แบบง่ายๆผมรู้สึกว่าเก็บสี่สิบชิ้นมันท้าทายดีนะเดี๋ยว ไม่ไหวจริงๆว่ะมันแบบอีกรอบท้ายนะผมผม ไม่ยอมไม่ยอมที่จะแบบว่าเล่นต่อแล้วอะ โอ้ยจะไม่ยอมแพ้ใช่ไหมอันนี้คืออุ้ย อันนี้คือไม่ยอมเล่นต่อแล้ว <laughs> ไม่ไหวจริง รู้สึกผมว่าตายตรงจุดเดิมนะผมซ้ำๆตรงจุดฝั่งนึงก็ห้ามไปฝั่งนี้ก็ถึงห้องเอ อุ้ย อู เชี่ยเอ้ยแล้วใครจะไปรู้มาอยู่นี่ฟะเอ้ยโดน ยอม โอเคครับผมนี่ก็เป็นเกม Protein Shake กับพี่โตนะผม Protein Muscle พี่ออฟพี่โตผมจะไปดูพี่โตตายทางสุดท้ายวิ่งเล่นใกล้ๆนี่มันเกิดในจุดแบบโคตรใกล้อ่ะนี่ไหมโอเคมีห้องอื่นมากมายโอเคเป็นห้องเชื่อมกันสองห้องนะผม โอเคเนี่ยมีหน้ามีหลังมีเหนื่อยมีหอบหอบมีพี่โตสองคนที่วิ่งแบบรวดเร็วมาก แล้วก็พร้อมที่จะฆ่าเราเสมอนะผม มันก็มีผมว่ามีเก็บครบสี่สิบชิ้นแหละถ้าเกิดว่าเราดูดีๆนะผมทุกที่ที่ขวางหน้า <laughs> นุ่มเรืองแสงพวกนี้ใครอยากเล่นก็เล่นไปนะผมไม่เอาไม่ไหวแล้ว พี่โตแม่งถูกดันแล้วกัน <laughs> เราโดนตุ๋ยและแพ้ไปในนะผมอดแอก็แพ้ไป อ่อนไหวไม่ต้องมาแล้วนะพี่โต